常用中文语句。没问题。冷静点儿。你能肯定吗？我没意见。有什么需要我帮忙的吗？请借力一下。快学习啦！
โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เหล่าซือก็จะมาอัดคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องในหน้าที่ ห้าสิบสาม นะคะ ประโยคภาษาจีนที่ใช้บ่อยนะคะ ฉางย่งจงเหวิน หยู่จื้อนะคะ ฉางย่งจงเหวินหยู่จื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เดี๋ยวเราซื้อขออนุญาตแชร์หน้าจอนิดนึงนะคะ อ่ะ หน้านี้นะคะที่เราซื้อสั่งนะคะ ให้พวกเราอ่านเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะฉางโย่จงเหวินหยู่จื้อนะคะ อันแรกไม่มีปัญหานะคะ เหมยวันถี อันที่สองเหลิงจิงเตียน เหลิงจิงเตียน อันที่สามค่ะ เธอแน่ใจเหรอ你能肯定吗你能肯定吗อันที่สี่ค่ะ ฉันไม่มีความเห็นนะคะ我没意见我没意见อันที่ห้านะคะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ข้อนี้จะยาวเนาะ อ่านทีนิดนะคะ有什么需要我帮忙的吗有什么需要我帮忙的吗นะคะสำหรับข้อเอ่ออันที่ห้านะคะ สุดท้ายค่ะ อันที่หกนะคะ ขอแรงหน่อยสิ请借力一下请借力一下请借力一下นะคะ แปลว่าขอแรงหน่อยสินะคะ แล้วก็เราซื้อจะมีอีกอันให้พวกเราดูนะคะ เนื่องจากเราซื้อเนี่ยได้สอนไปแล้วเนาะ แล้วก็เหลือแค่พวกเรานะคะ จะต้องอัดส่งนะคะ อ่าเดี๋ยวเราซื้อแชร์หน้าจอนี้ให้ดูนะคะ อ่า อันนี้นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นลิงก์ที่เราซื้อได้สอนพวกเราไปนะคะ อ่าเดี๋ยวเราซื้อขยายให้ดูเนาะ อ่า ในหน้าที่ ห้าสิบสาม ของพวกเรานะคะ ก็คือต้องอ่านทั้งหมด หก ประโยคนี้และอัดคลิปส่งแบบเห็นหน้า เพราะว่าเราซื้อต้องการดูว่าเราออกเสียงออกปากเนี่ยถูกต้องไหม เพราะว่าการเรียนภาษาจีนเนี่ยเราจะต้องออกเสียงให้ถูกต้องเนาะ ผิดถูกไม่เป็นไรค่ะ ก็คือเราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยออกเสียงผิดหรือถูกเนาะ ต้องฝึกฝนเหมือนภาษาอังกฤษเลยค่ะ ต้องมีการออกเสียงนะคะ เพื่อที่จะได้เก่งภาษาจีนมากยิ่งขึ้นเนาะ สิ่งที่เราเราซื้อสั่งไว้ในโน้ตนะคะ นักเรียนไปทบทวนได้นะคะ เป็นงานชิ้นที่สี่นะคะ ของเทอมสองก็คือให้นักเรียนเนี่ยอ่านประโยคทั้งหกประโยคนี้นะคะ โดยอัดเป็นวิดีโอส่งในไลน์กลุ่มนะคะ เงื่อนไขในการส่งคือหนึ่งนะคะ ก็คือต้องเห็นหน้าชัดเจนแบบนี้เนาะเห็นหน้าชัดเจนสองลงในกลุ่มปุ๊บแท็กเราซื้อด้วยนะคะ เราซื้อจะได้รู้แล้วก็ว่าหนูส่งแล้วอ่ะเราซื้อจะได้ให้คะแนนเลยนะคะ อันที่สามนะคะ ก็แนะนำตัวเองนิดนึงว่าชื่ออะไรเลขที่เท่าไหร่นิดนึงนะคะ เป็นภาษาจีนพอเนาะอย่างเช่น大家好我叫ชัยมินก็คือสวัสดีค่ะ ชื่อชัยมินนะคะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะวเออเลขที่นะคะ ก็พูดว่าสมมติเลขที่สามสิบเนาะเราซื้อก็จะพูดว่า我三十三十号我我第三十号ก็ได้ค่ะที่ที่三十号ก็คือเลขที่สามสิบนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะพอเราแนะนำตัวเสร็จแล้วเนาะอย่างที่สี่ค่ะ ส่งคลิปวิดีโอนี้ไม่เกินวันที่สิบธันวาคมนะคะ แล้วก็อันที่ห้าค่ะ อันนี้ฟรีสไตล์เลย หนูจะใช้โปรแกรมอะไรในการอัดก็ได้ ใช้เอ่อที่พวกหนูชอบใช้กันนะก็จะเป็น Viva Video ใช่ไหมคะ ใช้ได้หมดนะคะ หรือจะใช้ใครเก่งคอมพิวเตอร์ใช้ Zoom ก็ได้เหมือนเราซื้อเนาะ ใช้ ไลน์ ก็ได้นะคะ ใช้โปรแกรมอะไรก็ได้อัดตามอัธยาศัยเลยฟรีสไตล์นะคะ อัดแล้วก็ส่งเนาะอ่ะเดี๋ยวมาถึงตอนนี้เราซื้อจะอัดเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ อันดับแรกแนะนำตัวเนาะ大家好我叫ชัยหมิง我第三十号สวัสดีค่ะ ชื่อชัยหมินนะคะ เลขที่สามสิบค่ะ ค่ะ ข้อแรกนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ ออกเสียงว่า没问题没问题อันที่สองนะคะ ใจเย็นๆ冷静点冷静点อันที่สามนะคะ เธอแน่ใจเหรอ你能肯定吗你能肯定吗อันที่สี่ค่ะ ฉันไม่มีความเห็นนะคะ ออกเสียงว่า我没意见我没意见อันที่ห้านะคะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม จะออกเสียงว่า有什么需要我帮忙的吗有什么需要我帮忙的吗สุดท้ายค่ะ อันที่หกค่ะ ขอแรงหน่อยสินะคะ请借力一下请借力一下อัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่งเราซื้อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ลองลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ เด็กๆทุกคนคิดว่าทุกคนน่าจะทำได้นะคะ สิ่งพวกนี้ก็คือจะติดตัวพวกเราไปถ้าเราฝึกออกอ่านออกเสียงบ่อยๆนะคะ